นี่ครับมาดูกันนะครับ ต้นนี้นะครับ มีชื่อเรียกว่าต้นสะแบงนะครับ ต้นสะแบงจะคล้ายกันกับต้นซาดนะครับ ต้นพันชาติและต้นกรุงนะครับ และจะคล้ายกันกับ ต้นยางนานะครับ อยู่กึ่งๆกลางๆกันนะครับ ต้นสะแบงนะครับ ลำต้นจะเหมือนต้นเตินตึงตุงตึงนะครับ <laughs> เรียกชื่อยากนิดนึงนะครับ <laughs> นี่นะครับลักษณะ ลำต้นของเขาและใบของเขานี่นะครับ ลักษณะนะครับ อันนี้เขาเรียกต้นสะแบงนะครับ มาดูใบของเขากันบ้างครับทีนี้ นี่นะครับ ใบของเขาจะมีลักษณะนี้นะครับ จะคล้ายกันมากนะครับ กับใบชาดนะครับ ใบชาดหรือใบต้นยางนานะครับ จะไม่แตกต่างกันเลย ใบจะคล้ายกัน อันนี้คือใบแก่นะครับ ผมไม่ได้ขึ้นไปเอาใบอ่อนนะครับ มาดูลำต้นของเขากันบ้างครับทีนี้ ลำต้นของเขาจะมีลักษณะนี้นะครับ จะมีเกล็ดเหมือนต้นตึงนะครับ หรือต้นชาตินะครับ แต่จะคล้ายต้นตึงมากกว่าต้นซาดนะครับ นี่นะครับ มันจะคล้ายๆกันเลยครับ แยกแทบแยกไม่ออกนะครับ แต่นี่คือต้นสะแบงนะครับ อันนี้จำไว้นะครับ มันคือต้นสะแบงนานะครับ ต้นสะแบงจะอยู่ในเขตพื้นที่หน้าแล้งนะครับ พื้นที่แห้งแล้ง และ จะอยู่ในพื้นที่นานะครับ ถ้านาใครมีต้นสะแบงขึ้นอย่างนี้นะครับ นาเขตนั้นข้าวจะไม่สวยนะครับ จะไม่งามนะครับ จะเป็นดินแห้งๆนะครับ ต้นสะแบงจะอยู่ ในโซนดินแห้งนะครับ ดินแบบดินเหนียวนะครับ จะชอบแห้งแล้งนะครับ ต้นสะแบงจะทนแล้งทนฝนนะครับ จะชอบอยู่ในพื้นที่แห้งแล้งนะครับ นี่นะครับ ยอดของเขาและใบนะครับ จะคล้ายกันกับ ใบชาดมากนะครับ เหมือนกันมากนี่นะครับ ต้น สะแบง ต้นใหญ่สุดจะเท่าต้นยางนานะครับ ย้ำนะครับ ต้นสะแบงใหญ่สุดจะเท่าต้นยางนานะครับ จะแยกแทบไม่ออกนะครับ ต้นตึง ต้น ซาดและต้นสะแบงและต้นยางนานะครับ จะแยกกันยากนะครับนะครับ ลักษณะใบลักษณะยอดจะคล้ายกันมากนะครับ นี่นะครับ ให้ดูกันชัดๆนี่คือต้นสะแบงนะครับ มาดูจับใบใส่กันนะครับ จับลักษณะต้นซาดต้นตึงต้นสะแบงใส่กันจะมีลักษณะไหน ไปดูกันครับ นี่นะครับ อันนี้คือใบต้นซาดนะครับ ลักษณะนี้ต้นซาด มาดูใบต้นตึงกันบ้างครับทีนี้ ต้นตึงจะมีใบใหญ่นะครับ แต่ยอดจะคล้ายกันกับต้นสะแบงนะครับ และลำต้นจะเหมือนกันเลยนะครับ ลำต้นของต้นตึงจะเหมือนกันกับต้นสะแบงนะครับ อันนี้คือในส่วนของยอดและใบของต้นตึงนะครับ นี่นะครับมาดูสรรพคุณของต้นสะแบงกันบ้างนะครับ น้ำต้มจากเปลือกต้นสะแบงนะครับ ย้ำนะครับ น้ำต้มจากเปลือกต้นสะแบงนะครับ ใช้ถูนวดนะครับ แก้ปวดข้อนะครับ ยางของต้นสะแบงนะครับ ใส่แผลนะครับ รักษาแผลและโรคเรื้อนนะครับ กินแก้โรคหนองในนะครับ ใช้เป็นยานะครับ เครื่องจักสานนะครับ ยางของเขานะครับ ประเภทตะกร้าคนสมัยก่อนจะนำไปตักน้ำนะครับ จะใช้ของยางของต้น สะแบงนะครับ ไปยาตะกร้านะครับ เพื่อให้ตักน้ำได้นะครับ ทาไม้อุดรูรั่วได้นะครับ อันนี้นี่ในส่วนกรณีของประโยชน์ของยางของเขานะครับ รวมทั้งผสมขี้เลื่อยนะครับ จุดไฟนะครับ สามารถไปทำ จุดไฟได้นะครับ เอายางสะแบงไปผสมขี้เลื่อยนะครับ แล้วไปตากแห้งนะครับ สามารถจุดไฟได้นะครับ ผลของต้นสะแบงนะครับ ใช้ทำเครื่องประดับนะครับ ดอกอ่อนนะครับ รับประทานสดกับน้ำพริกนะครับ ใบใช้มุงนะครับ เถียงนาได้นะครับ หรือหลังคายุงฉางนะครับ ย้ำนะครับ ใบอ่อนของเขานะครับ หรือดอกอ่อนนะครับ รับประทานสดกับน้ำพริกได้อร่อยมากนะครับ ของต้นสะแบงนะครับ นี่นะครับประโยชน์ของเขานะครับ ในทางสรรพคุณทางยาและประโยชน์ มีแค่นี้นะครับ แต่ในทางสรรพคุณทางยานะครับ รักษาแผลได้ดีนะครับ ครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับช่องสาระเรื่องพืชนะครับ ถ้าพี่น้องคิดว่ามันดีมันโอเคก็ขอฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ สำหรับ แนะนำให้รู้จักพืชในเขตภาคอีสานนะครับ